ลาแล้วที่อรัญญาน่ะจะเดินทางเข้าไปในป่า เพื่อไปหาผลไม้ มาให้กับพ่อปู่สิงห์ไพรในถ้ำ เดี๋ยวอรัญญาน่ะจะรีบไป แล้วก็รีบกลับ แข่ง เรือแข่งพายเขาแข่งกันได้คุณนายเจ้าขา แข่งบุญ วาสนา เขาเลิกกันว่า หมดปัญญา คุณนาย ทำดีต้องได้ดี หรือโปรดเปรณีทำดีเถิดเอ๋ยทำชั่วก็ได้ชั่วอย่าหลงเมามัวทำชั่วอยู่เลยทำดีกันเถิดนะ สักวันคงได้ ดีกลับ ไปเอ่
ขอบคุณเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลนะครับ
ย
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับจากท้องเรื่อง